ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาใส่วิกผมนะคะ รุ่นซอยสั้นนะคะ รุ่นนี้เข้าแล้วนะคะ ของขาดนานมากเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นรหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบผมยาวนะคะ ก็แนะนำทรงนี้เลยนะคะ ด้านบนเป็นจุกนะคะ เป็นมีมีจอมนะคะะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ทรงนี้นะคะ ด้านในเป็นงานเย็บตะข่ายโปร่งนะคะ ระบายอากาศได้ดี แล้วก็ท้ายทอยมีสายปรับระดับเช่นเคยเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยใส่วิกอาจจะกลัวว่ามันจะแน่นไหม มันจะหลุดไหม ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า เป็นสายยางยืดเพื่อที่จะเอามาสอดใส่ช่องนะคะ ถ้าหัวเล็กเอามาสอดใส่ช่องตรงกลางๆนะคะ แต่ว่าถ้าคับไปก็เลื่อนเลื่อนออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มันจะเป็นตะขอเนาะ เอามาสอดใส่ได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็คุมเน็ตวิกแบบนี้เลยนะคะะเก็บผมจริงขึ้นไปให้หมดเลยนะคะ พอใส่แล้วนะคะ ก็สวมวิกได้เลยจ้ะ อ่ะปึ๊บ สวมวิกได้เลย นี่นะคะ ทรงนี้คือออกแบบมาเพื่อที่จะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบอะไรที่ยาวนะคะ เป็นทรงซอยสั้นนะคะ พอเราใส่ลูกค้าสังเกตว่าจอมันจะอยู่ตรงกลางเนาะอ่ะพอจอมันอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ เราก็ นี่ใส่ปรับระดับได้เลย หวีเซตทรงนะคะ หวีให้ หวีเซตทรงได้เลย หวี ลงมาให้หมดเลยนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นซอยสั้นนะคะ ทรงนี้ ข้อดีนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบ ทรงใส่สบายซอยสั้นหน่อยก็คือทรงนี้เขาจะออกแบบมา ด้านหน้าเราจะปัดไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ลองปัดไปทางขวาดูนะคะเนี่ยลูกค้าก็ลองหวีเซตทรงได้เลยเห็นไหม เนี่ยลองหวีเซตทรงลองหวีหวีดูเนาะเซตทรงหวีดูว่าเออหวีไปทางนี้มันโอเคเข้ากับหน้าเราก็ลองดูนะคะหวีเปะปัดซ้ายขวาแล้วแต่เราเลยนะคะพอใส่แล้วเราก็ลองปัดปัดเซตเซตดูนะคะ ข้อดีของเขาคือเนี่ยมันจะล็อกตัวของมันเอง เห็นไหมคะด้านข้างย้อยก็จะประมาณนี้ทรงนี้ออกแบบมาน่ารักนะคะ เห็นไหม คือจริงๆแล้วก็ทรงมันจะไปตามรอยที่เราหวีเนาะมันจะไม่ได้ถ่ายตัวอย่างบางทีแม่ค้าถ่ายรูปรีวิวแม่ค้าอาจจะเซ็ตเซ็ตหวีซ้ายหวีขวาอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีตายตัวนะคะคุณลูกค้าค่ะแต่ว่ามันจะเป็นทรงเดียวกันเนาะ รหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก เบาสบายมากเลย คือไม่ต้องกลัวสำหรับลูกค้าที่แบบอาจจะแบบอยากแบบใส่วิกที่ อยากเปลี่ยนลุคอ่ะอยากเป็นซอยสั้นก็แนะนำทรงนี้เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ รหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก นะคะ สีมีสีเดียวคือสีน้ำตาลธรรมชาติที่สีที่แม่ค้าใส่ไม่ได้ดำทึบนะคะ เป็นออกแบบมายืนพื้นฐานสีผมธรรมชาติเลยนะคะ ด้านหลัง นี่นะคะ ก็ ปิดท้ายทอยพอดีเนาะประมาณนั้นนะคะ เบาสบาย ถ้าเราไม่อยากให้มันฟีบมากก็แบบเออเซ็ตพองๆนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยประมาณเนี้ยลองลองดูนะคะ ทรงมันจะอยู่ทรงของเขาเลยนะคะ วัดปัดเปซ้ายเปขวานะคะ โอเค ทรงนี้นะคะ ชื่อรุ่นรหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ในระบบโอนเงิน ถ้าเป็นเก็บปลายทางแม่ค้าขอบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เพราะว่าปลายทางไม่บวกเพิ่มไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าขนส่งเขามาบวกเพิ่มทางร้านเรานะคะ ทางร้านก็ ถ้าไม่บวกไม่ไหวจริงๆ เพราะค่าส่งตอนนี้ก็รวมทั้งการแพ็คการทุกๆอย่างก็จะประมาณ ห้าสิบ บาท เกือบ ห้าสิบ บาทแล้วนะคะ แม่ค้าขอบวกเพิ่มในระบบไปทาง ยี่สิบ บาท ก็จะเป็น สี่ร้อยสิบ บาทนะคะ แล้วก็แถมเน็ตเก็บผมนะคะที่แม่ค้าใส่ อย่าลืมอุปกรณ์การดูแลนะคะ หวีอันละ เจ็ดสิบ บาท น้ำยา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เป็นขวดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท ถามว่าหวีต้องใช้แบบนี้ไหม ตัวนี้เป็นหวีแปรงโลหะเพื่อวิกผมโดยตรงนะคะ หวีแบบมันจะช่วยลดไฟฟ้าสถิตแล้วก็สามารถหวีง่ายสำหรับเส้นไหมที่มันพันกัน ค่อนข้างหวีง่ายมากๆนะคะ มันผลิตมาเพื่อที่เป็นวิกสำหรับวิกผมสำหรับพวกเส้นไหมโดยตรงนะคะสำคัญมาก ในส่วนของน้ำยาช่วยในเรื่องอะไรคะ น้ำยามีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ ฉีดก่อนหวีทุกครั้ง มันจะทำให้เส้นไหมมีความลื่น แล้วมันก็จะหวีง่ายนั่นเอง มันก็จะยืดอายุการใช้งานให้เราค่ะ ฉีดโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะ ในส่วนของการทำความสะอาดเราใช้งานประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง นะคะ สี่ถึงห้า ครั้งก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ ทำความสะอาดโดยแชมพูนะคะ เอาไปผสมน้ำ เอา เอาไปจุ่มขยำเบาๆ เสร็จปุ๊บ พอพวกแบบสิ่งสกปรกหลุดออกหมดแล้วบิดให้หมาด แล้วก็เอามาล้างน้ำครีมนวดผมผสมน้ำนะคะ เอาไปจุ่มเพื่อให้ความลื่นของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ขยำเบาๆบิดให้มันหมาดโดยที่แบบไม่ต้องล้างออกนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งเองโดยธรรมชาติ พอมันแห้งแล้วก็ค่อยๆหวีได้เลยจ้ะ ฉีดสเปรย์ด้วยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะดูแลง่ายค่ะ อ่ะระบบโอนเงิน สามร้อยเก้าสิบ บาท เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ รหัส ห้าหนึ่งศูนย์หก สีน้ำตาลธรรมชาติค่ะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก หกหกหกหนึ่ง ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าแปดหก หกหกหกหนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ เข้าไปที่ไลน์นะคะ เข้าไปที่ไลน์แล้วก็กดตรงเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรนะคะ เลือกมันจะมีเพิ่มเพื่อนที่ ไอ ดี ไลน์กับเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทร ให้ไปเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทร กดเบอร์ ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าแปดหก หกหกหกหนึ่ง กดเพิ่มเพื่อนปุ๊บมันจะขึ้นมาแชท ร้านนิดาแฮร์พีซวิกผมโต้รุ่งขอนแก่นเท่านั้นแหละ ก็ส่งสติกเกอร์มาหาแม่ค้าได้เลยค่ะ อยากดูทรงไหนบอกได้เลยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะ ทรงนี้นะคะเส้นไหมเป็นไหมเกรดพรีเมียมนะคะ ไม่เงาคล้ายผมจริงมากๆ ไม่มีความเงาวิ้งเลย มันจะคล้ายผมมากๆแม่ค้ากล้ารับประกันสินค้าที่ร้านนะคะ ผลิตออกมาเพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถสั่งไปแล้วใช้ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ใช่สินค้าที่แบบรีวิวสวยพอสั่งไปไม่ตรงปก อันนี้แม่ค้าเอารีวิวสินค้าจริงมาใส่ให้ดู ลูกค้าชื่นชอบค่อยสั่ง ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องสั่งนะคะโอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ